ครับสวัสดีครับช่องชาวนาพาทำสวนนะครับ วันนี้ก็มาที่แปลงนานะครับที่ว่า จะมาทดลองเครื่อง ตัดข้าวดีดให้ดูนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่าลองแกะกล่องเครื่องตัดข้าวดีดดูครับ ก็ อันนี้จะลอง มาตัดให้ดูนะครับในแปลงจริงๆนะครับ ก็ จริงๆก็ไม่อยากจะโชว์หรอกครับแบบนี้ เพราะว่าโอ้โห ข้าวดีดเยอะเหลือเกินปีนี้ครับก็ ปีหน้าก็หวังว่าคงจะเป็นคลิป คลิปเดียวและคลิปสุดท้ายนะครับที่ว่าจะ ตัดข้าวดีดให้ดูนะครับเพราะว่า โอ้โห ปีนี้ทำไมมันเยอะเหลือเกินไม่เข้าไม่เข้าใจเนี่ย เออ ก็เอาเป็นว่ามาคุยเรื่องการตัดแล้วกันนะครับ ว่าตัดเป็นไงบ้าง ก็ น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับ ก็มีน้ำหนักเบา ก็ผม ผมไม่แน่ใจน้ำหนักนะครับก็ประมาณ รวมด้ามน่าจะประมาณสองโลหรือเปล่าไม่แน่ใจ ครับ ก็ ตัดแล้วไม่เหนื่อยเท่าว่าเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดนะครับเพราะว่ามันมันเบากว่าเยอะ แล้วก็ เราเน้นตัดที่ตรง รวงนะครับรวงข้าวนะครับ เพราะว่ามันจะตัดได้ขาดได้ง่ายนะครับ ก็ใบมีดก็คมดีนะครับแล้วก็ รอบ รอบของตัวมอเตอร์เนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็อันนี้อุปกรณ์เราก็ ที่ผมซื้อมาก็มีตัว เครื่องเครื่องตัดข้าวดีดนะครับเป็นพร้อมด้ามนะครับมอเตอร์ จัมโบ้ ก็เอามาลองตัดดูก็เอาแบตเตอรี่จากเครื่อง เอ่อ เครื่องพ่นยาแบตที่ใช้แบตเตอรี่นะครับ ประมาณสิบสองโวลต์ แปดแอมป์อนะครับ คือถ้าใครมี สิบสองโวลต์ สิบสองแอมป์อก็ ผมว่าน่าจะพอดีนะครับว่าตัดได้นานขึ้นกว่าเดิมหน่อย ก็ ก็ดีน่าจะดีกว่าครับ ก็ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่มี volume นะครับ ก็ บางครั้งก็ volume นี้ก็บางทีอาจจะ ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่า พอถ้าเรา ที่ผมเปิดส่วนใหญ่ก็ผมจะเปิดเป็น เร่งรอบสูงเลยครับเพราะว่าถ้า เราเร่งเร่งไม่เต็มรอบของ มอเตอร์มันก็จะมีการ ตัดได้ได้ช้านะครับเพราะว่า เราก็เร่งให้สุดเลยเพราะว่ามันตัดได้ไว นะครับเพราะว่า พอมันโดนรวงข้าวแล้วก็มันจะขาดเลยครับ ก็ อันนี้ผมจะลองให้ดูสักพักหนึ่งนะครับ ไม่ไม่นานมากนะครับ ก็ดูการตัดนะครับ ก็ นี่ฮะตัดหมุนไปหมุนมาก็ มันก็ขาดเลยนะครับ ก็ดูนะฮะมันขาดเลย เป็นการตัดนี้นะครับ อันนี้ภาพจาก Action Cam นะครับ ก็ ลองเดินไปก็ ตัดดูได้ดีอยู่เหมือนกันครับ ครับสำหรับใครที่ แปลงนามีการระบาด ของ ข้าวดีดข้าวเด้งหรือว่าข้าวหางอะไรเนี่ยครับ ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกับผมได้นะครับว่า ของท่าน ประสบปัญหา มากน้อยแค่ไหนนะครับ ของผมปีนี้ก็ ถือว่าเยอะนะครับ เพราะว่า แปลงที่ตัดนี่ก็ประมาณ สามสิบ ไร่ก็ระบาดทั้ง สามสิบ ไร่เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะได้ข้าวหรือเปล่า เพราะว่าบางทีเกี่ยวไปก็ โรงสีก็ เกี่ยงจะไม่รับซื้อข้าวนะครับ ก็ อันนี้พอตัดให้มันเบาบางนะครับ เพราะว่า เขาว่ามันร่วงเองแต่จริงๆผมว่ามันก็ร่วงร่วงไม่เยอะครับร่วงร่วงเองไม่เยอะ ก็เลยต้องตัดให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับ เพราะเวลาเกี่ยวแล้วมันจะได้เกี่ยวได้เหลือแต่ข้าว ข้าวหอมมะลิที่เราหว่านนะครับ เพราะว่า เราต้องการเป็นข้าวหอมมะลิ เอาไปขาย อันนี้ก็ไม่รู้ยังไงมันระบาดเยอะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวปีหน้าก็ จะไถไว้สักสองรอบนะครับ แล้วก็ บางทีอาจจะต้องมีการใช้ ยาเคมีมาฉีดบ้างนะครับ เพราะ เพราะว่ามันก็ ระบาดมากเราก็ ควบคุมไม่ได้นะครับ เพราะว่า แปลงนานี่มันเป็นแปลงนาปีนะครับ เพราะว่า จะหาน้ำมาขังก็ ค่อนข้างยากนะครับ ก็ต้องรอฝนอย่างเดียวนะครับ คือถ้าบางคนเขาอาจจะแนะนำว่าให้ขังน้ำไว้นะครับ ก็ผมว่ามันก็ค่อนข้างลำบากเลยทีเดียว นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองทำวิธีของผมดูนะครับ แล้วก็ จะถ่ายคลิปมาให้ดูอีกครั้งนึงครับสำหรับปีหน้านะครับ ครับสำหรับท่านที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่อง ตัดข้าวดีดนะครับ ผมจะเขียนคำอธิบายไว้ ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามช่องชาวนาพาทำสวนของเราด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ